สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ วันนี้เราจะมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ จากหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่ สิบสาม เรื่องอย่างนี้ดีควรทำค่ะ ก่อนที่เราจะเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั้นนะคะ เราต้องมาทบทวนเนื้อเรื่องค่ะ จากคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
แผนภาพโครงเรื่องอย่างนี้ดีควรทำ สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับคำศัพท์กันไปแล้วในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเรากลับไปทบทวนเนื้อเรื่องอย่างนี้ดีควรทำกันก่อน ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยครับ บ่ายวันอาทิตย์ สายลมเฉื่อยเย็นสบาย เด็กๆนั่งล้อมวงบนระเบียงบ้านที่ร่มเย็นด้วยเงาของต้นไม้
เรามาเล่นต่อสำนวนกันดีไหม พี่เริ่มก่อนนะ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
ใครดีดีตอบ ใครชอบตอบแทน ใครร้ายร้ายแสน เหมือนแม้นมันทำมา
โอ้โห พูดเป็นจังหวะคล้องจองเชียวนะ พี่กล้าวไปจำมาจากไหน
จากหนังสือกำลังภายในนะสิ
มีทั้งกตัญญูรู้คุณ และอาฆาตพยาบาทจองเวรเลยนะ ไม่โหดร้ายไปหน่อยเหรอ นั่นสิ ทำไมต้องแก้แค้นกันด้วย ให้อภัยกันไม่ได้เหรอ
คนเราก็มีทั้งดีทั้งชั่วแหละ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว
อือหือ แก้วอยากรู้ ใครนะ จะบอกเราได้ว่า ทำอย่างนี้ดี ควรทำ และทำอย่างนี้ไม่ดี ไม่ควรทำ
พ่อแม่ครูไงล่ะ เสียงเจ้ามอมเห่ากันโชคที่หน้าบ้าน แล้วเปลี่ยนเสียงเป็นงืดงาดทักทายอย่างคุ้นเคย เด็กๆลุกชะเง้อมอง เห็นทิดยอดเดินหิ้วมะพร้าวน้ำหอมทลายใหญ่มาด้วย พี่อุ่นเรือนออกไปรับ ทิดยอดส่งทลายมะพร้าวให้ แล้วหันมายิ้มกับเด็กๆ พร้อมกับเดินขึ้นบันไดมานั่งร่วมวงด้วย ทำอะไรกันเด็กๆ ทำการบ้านเหรอ
การบ้านน่ะทำเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้มานั่งเล่นต่อสำนวนกัน แล้วแก้วก็อยากรู้ว่า ใครที่บอกว่าทำอย่างนี้ดี ควรทำ ทำอย่างนี้ไม่ดี ไม่ควรทำ
พ่อแม่ครูใช่ไหมครับพี่ยอด เก่งนี่ แต่ว่าพ่อแม่ครูก็ยังได้รับการบอกการสอนต่อๆกันมาอีกนะ ผู้ที่สั่งสอนเราให้รู้จักผิดชอบชั่วดี มีคุณธรรม คือศาสดาและผู้เผยแพร่คำสอนในศาสนาต่างๆ ได้แก่พระสงฆ์ บาทหลวง อิหม่าม เป็นต้น ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนย่อมประสบความสำเร็จ มีความสุขในการดำรงชีวิต ทำให้สังคมร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งเป็นอุดมคติของมนุษยชาติ ทิดยอดอธิบายและวางท่าเคร่งขรึม
สาธุ พี่ยอดคะ ศาสดาทุกศาสนาสอนเหมือนกันหมดหรือเปล่าคะ
ที่เหมือนกันทุกศาสนาก็คือการสอนให้คนทำความดีมีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ ที่แตกต่างกันก็คือข้อบัญญัติข้อปฏิบัติ ประเพณีพิธีกรรมและศาสนสถาน ซึ่งมีวัด โบสถ์ มัสยิด เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา มีศิลปะการก่อสร้างที่สง่างามแตกต่างกันไป
อย่างนั้นศาสนสถานก็เป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของศาสนาสินะคะ
ใช่ เป็นสัญลักษณ์ของศาสนา
ทำไมสิ่งก่อสร้างทางศาสนาต้องก่อสร้างให้สูงสูงมียอดแหลมขึ้นไปบนฟ้ากันทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไว้ติดตั้งสายล่อฟ้า ป้องกันฟ้าผ่าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะ บางคนเชื่อว่าจะได้ใกล้ชิดกับสวรรค์ต่างหาก สวรรค์อยู่บนฟ้าไงล่ะ
อ้าว แล้วสำนวนที่ว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ก็ค้านกันนะสิ
นั่นน่ะเป็นการเปรียบเทียบการกระทำของเรานั่นเอง คนเราทำดีย่อมมีความสุข สดชื่นแจ่มใส อิ่มเอิบใจเหมือนอยู่บนสวรรค์ ส่วนคนทำชั่วนั้น แม้จะไม่มีใครรู้เห็น แต่ตนเองย่อมรู้อยู่แก่ใจ ความกังวลทุกข์ร้อนสุมอยู่ในใจ เหมือนตกนรก ทุกศาสนาจึงมุ่งสอนให้ทุกคนทำแต่ความดี
แล้วพี่ยอดยังไม่ได้ตอบเลย ว่าทำไมจึงนิยมสร้างให้สูงสูงล่ะคะ
อ๋อ ทุกศาสนาคงมีเหตุผลและมีแรงบันดาลใจของผู้สร้าง จึงสร้างศาสนสถานให้สูงๆอย่างนั้น
ผลไม้อร่อยๆมาแล้วจ้า เอาทั้งสามคนน่ะ ช่วยเข้าไปยกเหยือกน้ำกระเจี๊ยบ แก้วน้ำ และกระติกน้ำแข็งบนโต๊ะหลังบ้านมาด้วย
หลังจากที่เราได้ทบทวนเนื้อเรื่องกันไปแล้ว ถ้าน้องๆคนใดจำโครงสร้างของแผนภาพโครงเรื่องยังไม่ได้ เราก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งภายในแผนภาพโครงเรื่องนั้นจะประกอบไปด้วยใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ เหตุการณ์ สาระสำคัญของเรื่อง และสุดท้ายคือข้อคิดที่ได้จากเรื่องครับ เรามาเริ่มเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันต่อเลยนะครับ และแผนภาพโครงเรื่องที่เขียนไว้ในวันนี้ก็คือ อย่างนี้ดีควรทำครับ เริ่มจากใครคือกิ่ง กล้าว แก้ว พี่อุ่นเรือน ทิดยอด และเจ้ามอมครับ ทำอะไรคือกิ่งกล้าวและแก้วนั่งต่อสำนวนกันอยู่บนบ้าน แล้วแก้วจึงอยากรู้ว่าใครจะเป็นผู้บอกว่าสิ่งนี้ดีควรทำและสิ่งนี้ไม่ดีไม่ควรทำที่ไหนคือบ้านของกิ่งกล้าวและแก้ว เมื่อไหร่คือบ่ายวันอาทิตย์ ในการลำดับเหตุการณ์จะเริ่มจากเหตุการณ์ที่หนึ่งคือกิ่งกล้าวและแก้วนั่งต่อสำนวนกันอยู่บนบ้านได้ยินเสียงเจ้ามอมเห่าที่หน้าบ้านจากนั้นจึงเปลี่ยนเสียงเป็นงืดงาดทักทายอย่างคุ้นเคยเหตุการณ์ที่สองคือทิดยอดนำมะพร้าวน้ำหอมมาให้พร้อมกับเดินขึ้นบ้านไปหากิ่งกล้าวและแก้วต่อมาเหตุการณ์ที่สามคือกิ่งถามทิดยอดว่าใครจะเป็นผู้บอกว่าสิ่งนี้ดีควรทำและสิ่งนี้ไม่ดีไม่ควรทำทิดยอดจึงบอกว่าผู้ที่สอนให้เรารู้จักผิดชอบชั่วดีคือศาสดาเหตุการณ์ที่สี่คือทิดยอดอธิบายคำว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจให้ฟังว่าเป็นคำเปรียบเทียบการกระทำของคนคนทำดีย่อมมีความสุขเหมือนอยู่บนสวรรค์คนทำชั่วจะร้อนสุมอยู่ในใจเหมือนตกนรกและเหตุการณ์ที่ห้าคือทิดยอดชวนไปก่อพระเจดีย์ทรายเข้าประกวดในเทศกาลสงกรานต์และพูดเสียงดังๆพร้อมกันว่าอย่างนี้ดีควรทำกิ่งกล้าวและแก้วได้รู้จักว่าทุกศาสนาสอนให้คนทำความดีมีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์และสุดท้ายข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือศาสนาเป็นหลักดำเนินชีวิตซึ่งสอนคนไม่ให้ทำชั่วได้ดีกว่ากฎหมายคือรู้จักควบคุมตนเองได้ทั้งต่อหน้าและลับหลังและควบคุมจิตใจได้ด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับน้องๆเอาไว้ครั้งหน้าเรามาพบกับการฟังและการดูกันบ้างสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรียนรู้เนื้อหาจากคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถทำได้ค่ะ คุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ ว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมีคือตัวละครสำคัญจากเนื้อเรื่องนะคะ ตัวละครสำคัญมีใครบ้างก็คือในบทเรียนของเราค่ะ จากเรื่องอย่างนี้ดีควรทำ มีใครบ้างที่กำลังสนทนากันอยู่ในนั้นนะคะ นักเรียนก็เขียนชื่อตัวละครลงไปค่ะ อย่างที่สองค่ะทำอะไรทำอะไรคือสถานการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเรื่องราวที่เราอ่านไปหรือว่าที่เราดูจากคลิปวิดีโอค่ะบอกว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรบอกมาประเด็นสำคัญหนึ่งประเด็นค่ะ ต่อไปนะคะที่ไหนคืออะไรใช่ไหมคะที่ไหนก็คือสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ค่ะ ที่เขาสนทนากันอยู่จากเนื้อเรื่องจากคลิปหรือว่าจากที่เราอ่านค่ะเกิดขึ้นจากที่ไหนเขียนลงมา ต่อไปเมื่อไหร่ เมื่อไหร่หมายถึงเวลาค่ะเวลาที่เขานั่งสนทนากันเวลาที่มันเกิดเนื้อเรื่องหรือเกิดเหตุการณ์ในสถานการณ์นั้นๆอยู่ในช่วงเวลาไหนนะคะเขียนลงมาเช้าสายบ่ายเย็นก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะจะมีเหตุการณ์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วแต่นะคะจะมากจะน้อยอยู่ที่เนื้อเรื่องว่าเนื้อเรื่องยาวแค่ไหนเนื้อเรื่องมากแค่ไหนลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะต้องลำดับเวลาก่อนหลังอะไรเกิดขึ้นก่อนให้มาเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งแล้วก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆนะคะถ้าเด็กๆเอ๊ะจะไล่เรียงยังไงดีก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะลองดูว่าเขาลำดับเหตุการณ์สำคัญจากการเขียนแผนภาพโครงเรื่องอย่างนี้ดีควรทำอย่างไรค่ะ หลังจากที่เราเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนจบแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มมาจนถึงตอนจบเนี่ยนะคะสาระสำคัญที่ได้จากเรื่องมีอะไรสาระสำคัญคืออะไรก็คือการสรุปใจความสำคัญจากเนื้อเรื่องค่ะเราอ่านแล้วเราได้อะไร สิ่งที่เขาต้องการสอนเราจากเรื่องนี้คืออะไรคะเราก็เขียนใจความสำคัญคือสรุปเนื้อเรื่องโดยรวมโดยภาพรวมค่ะลงไป และสุดท้ายข้อคิดที่ได้จากเรื่องเราอ่านเรื่องนี้แล้วเราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไรนะคะเราได้ข้อคิดอะไรบ้างจากเรื่องนี้เราจะนำมาใช้สอนตัวเองใช้สอนคนอื่นหรือว่าใช้ในการดำเนินชีวิตหรือเป็นบทเรียนเป็นคติสอนใจอะไรต่างๆได้เราก็เขียนลงมานะคะอันนี้องค์ประกอบของแผนภาพโครงเรื่องเนี่ย จะมีเป็นโครงสร้างแบบนี้ซึ่งเด็กๆเคยเรียนมาแล้วเคยเขียนไปแล้วแต่ว่าทุกครั้งเราจะเขียนไปด้วยกันในห้องเรียนนะคะแต่วันนี้เป็นถือเป็นโอกาสให้เด็กๆได้ฝึกฝนตนเองได้ทบทวนว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องที่ผ่านมาเมื่อเด็กๆต้องไปเขียนเองเด็กๆสามารถเขียนได้หรือไม่นะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะมาลองทำกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะการเขียนแผนภาพโครงเรื่องจากที่เราได้ศึกษาไปแล้วนะคะหากใครยังไม่เข้าใจนะคะให้ย้อนกลับไปดูคลิปอีกครั้งได้นะคะเด็กๆแล้วเราก็ลงมือเขียนแผนภาพโครงเรื่องอย่างนี้ดีควรทำกันได้เลยค่ะ งานที่ทำนะคะเราจะเขียนลงไปในสมุดภาษาไทยนะคะ หวังว่าเด็กๆจะทำได้กันทุกคนนะคะ คุณครูรอตรวจสมุดอยู่นะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนเขียนแผนภาพโครงเรื่องอย่างนี้ดีควรทำค่ะ ตามรูปแบบตามโครงสร้างที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะทำลงไปในสมุดภาษาไทยนะคะทำมาให้สวยๆนะคะ ตกแต่งมาให้สวยงามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ